สวัสดีค่ะ พบกับ Pilates Tuesday Tip กับครูบอมนะคะ วันนี้เราจะเสนอท่าของการทำ Tail wag เพื่อบริหารกระดูกสันหลังในการเอียงไปด้านข้าง หรือการทำ side bending หรือการทำ lateral flexion นั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากการคุกเข่า all four position นะคะ เริ่มจากการทำท่าคุกเข่า all four position นะคะ หัวไหล่นะคะข้อมือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยสะโพกยืดดันไปด้านหลัง หัวเข่าอยู่ใต้ข้อสะโพก จากนั้นเราจะเริ่มจากการ เอียงตัวไปทางขวาค่ะ เอี้ยวตัวไปทางขวานะคะ เหมือนเราปัดหางนะคะกับ ศีรษะไปทางเดียวกันนะคะ เอียงไปค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆเอียงไป จากนั้นค่ะยกเท้าขวาขึ้นนะคะ เพื่อการหมุนนะคะ หมุนเพื่อให้สะโพกหมุนเข้าพร้อมกับเอียงตัวไปทางเดียวกันกับ เท้านะคะ แล้วก็เอี้ยวไป จากนั้นเราจะเปลี่ยนข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะเอี้ยวไปทางซ้ายก่อน แล้วก็ดึงกลับ เพื่อการ เพิ่มการเคลื่อนไหวของด้านข้างนะคะ เป็นมุมด้านข้าง แล้วยกเท้าขึ้นพร้อมกับหมุนค่ะ เอียง อย่าลืมนะคะ ดึงกลับด้วย แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่ง เอียง แล้วก็กลับมา แล้ววางลง เท่านี้นะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของการไปด้านข้างของกระดูกสันหลังสามารถทำได้ดีมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นการทำท่าต่างๆที่มีส่วนของการเคลื่อนไหวของการเอียงตัวไปด้านข้าง ก็จะทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Pilates Tuesday Tip พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ